ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึง C cathode นะครับ หรือ CK นั่นเองนะครับเพื่อนๆ มันสำคัญชะไหนทำไมคน ที่เล่น DIY แอมป์หลอดเนี่ยถึงพูดถึงกันเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูวงจรเนี่ยจะเห็นว่า นี่ครับตัวนี้เป็น เขาเรียกว่า RK R cathode นะครับ R cathode นะ อันนี้ก็ R cathode นะครับ RK นะครับ เรียกกันสั้นๆนะ ซึ่งมันจะต่อกับขาคาโทดของ ตัวนี้เป็นภาคคาโทดของปรีนะครับ ตัวนี้เป็นภาคคาโทดของpower amp นะครับ เป็นหลอด EL34 อันนี้เป็น EF184 นะครับC ตัวเนี้ยก็จะทำหน้าที่กำหนดไบอัสของหลอดนะครับทำหน้าที่เปรียบเสมือนก๊อกน้ำนะครับ ยิ่งค่ามากๆ กระแสไหลน้อยนะครับ ยิ่งค่าน้อยๆกระแสไหลมากนะครับ ทีนี้ C cathode เนี่ยมันสำคัญยังไงใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าอันเนี้ยผมใส่แค่1ตัว ข้างละ1ตัวนะครับ อันนี้2 channel นะข้างละ1ตัว ส่วน power เนี่ยผมใส่ เอามาขนานกันนะครับ เพื่อให้ได้ ค่าความจุที่มากขึ้นนะ เพราะว่าอะไรครับเพื่อน เพราะว่ามันคือการจูนเสียงนะครับ มันคือการจูนหรือปรับแต่งเสียงนะครับ อันเนี้ยไม่มีทฤษฎีนะครับ ไม่มีทฤษฎีนะ ไม่มีสูตรการคำนวณนะครับ แต่ว่า มาจากวิธีการทดลองนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ในส่วนของภาคปรีเนี่ย ภาคปรีภาคไดเนี่ยเขาจะเรียกกันอย่างนี้นะ จะเป็นหลอดเล็กที่อยู่ข้างหน้านะครับ ผมจะใช้ค่า100ไมโครนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้ ค่าน้อยกว่านี้ แล้วเสียงแหลมมันเยอะ เสียงเบสมันหายไปนะครับ พอผมใช้ค่ามากๆ เสียงแหลมมันหาย เสียงทุ้มมันเพิ่มมาเยอะ นะครับทำให้ปลายแหลมเนี่ยหายไปนะครับ ผมก็เลยมาจบที่100ไมโครนะครับ100ไมโครฟารัดนะครับ ซึ่งเป็นเสียงที่ผมชอบนะครับสำหรับภาคปรีนะครับ ทีนี้มาดูภาค power ครับ แน่นอนครับหลอด EL34 เนี่ยมี character ที่ว่า มีเสียงที่แข็ง จัดจ้าน นะครับ เราก็เลยจะมาจูนเสียงด้วย การใช้ C 100ไมโคร2ตัวเนี่ยขนานกันนะครับ เพื่อจะได้เสียงที่หนานุ่มมากขึ้นนะครับ100ไมโครขนานกัน2ตัวเนี่ยก็คือ200ไมโครฟารัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองใส่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเยอะมากเสียงทุ้มก็จะเยอะ และ ถ้ามากเกิน กำหนดเนี่ยมากเกินพิกัดเนี่ย ไม่มีกำหนดนะครับไม่มีกำหนดถ้ามากเกินเนี่ยจะเกิดความเพี้ยนนะครับเพื่อนๆลองดูนะ เอามาคร่อม RK นะครับเอามาคร่อม RK นะ R ที่ต่อกับขาคาโทดของหลอดนะครับ R ปรับไบอัส นะครับ ผมก็จะมาพูดถึง Ccathode แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสรุปนะครับค่าน้อยแหลมเยอะ เบสหด ค่ามาก แหลมหดเบสเยอะ ครับค่าพอดีก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะครับไม่มีกฎตายตัว ทฤษฎีพวกนี้หรือการปฏิบัติ ของเรื่อง C cathode มาจากการทดลองล้วนๆนะครับไม่มีการคำนวณนะครับ เพื่อนๆลองไปลอง test กันดูนะครับว่าจะชอบค่าไหนนะครับ โอเควันนี้การปรับจูนมีแค่นี้สวัสดีครับ